ค่ะหนูอ่ะสอบสอบ TOEIC หนึ่งครั้งแล้วก็ TOEFL สองครั้งใช่ไหมคะแล้วคือหนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากผิดหวังแล้วก็คือแบบอยากรอบเดียวจบจริงๆหนูก็เลยเนี่ยมาเจอศูนย์ลีดใน Facebook หนูก็ add Facebook ไปแล้วหนูก็เหมือนไปดูรีวิวอะค่ะตอนแรกก็คือยังไม่เชื่อยังไม่แบบยังไม่เชื่อเต็มร้อยว่าเออครั้งเดียวมันจะผ่านจริงๆแบบเนี้ยค่ะ ก็เลย พอไอ้ผลสอบรอบสองของ TOEFL มันออกอะแล้วคือมันแบบ มันอีกนิดเดียวเองอะค่ะซึ่งก็แบบ นั้นก็ตัดสินใจไม่เอาแล้วคือไม่เอาแล้วจริงๆก็คือแบบอยากรอบเดียวจบ ก็เลยอ่ะไปสมัครติวกับศูนย์ลีด ศูนย์ลีดเลยแล้วก็ ตอนที่สมัครอะค่ะก็แบบพยายามแบบถามพี่เขาว่าเออพี่คะหนูต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่จะติวคือหนูอะกังวลมากเพราะหนูอะไม่เคยรู้จัก IELTS เลยไม่รู้เลยว่าเป็นการทดสอบ อ่าทักษะการฟังพูดอ่านเขียนอย่างเงี้ยไม่รู้เลยค่ะพี่เขาก็เหมือนดีมากเลยพี่เขา support ตลอดแบบว่าตอบตลอดอย่างเงี้ยค่ะว่าอ่ะส่งเนื้อหามาให้อ่านว่า อ่า IELTS เนี่ยเป็นยังไงไงให้เราเตรียมตัวก่อนที่จะติวอะค่ะ แต่ตอนที่ติวไปแล้ว แรกๆอะหนูก็ยังยากอยู่ในความคิดนะคะแต่พอติวไปสักพักหนึ่งอะ เหมือนเหมือนเราแบบเข้าใจแล้วเราก็เออมันก็ไม่ยากนะไม่ยากจริงๆ ไอส่วน part ที่หนูชอบ ก็คือจะเป็น part เขียน writing อ่า part writing ใช่ไหมคะ part เขียนคือหนูชอบเพราะว่าอาจารย์อ่ะจะมี pattern ให้ทั้ง part หนึ่ง part สองเลยค่ะตอนที่ระหว่างติว part เขียนเนี่ยโอเคโอเคมากเลยเพราะว่า เหมือนอาจารย์กุ้งอ่ะสอนให้ จำเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ได้จริงๆค่ะแล้วก็ part part speaking ก็คือ part พูดหนูก็ชอบเพราะว่าหนู หนูมีการเตรียมตัวก่อนที่จะจะมาติวก่อนแล้วด้วยพยายามฝึกหาคำ คำถามมามาพูดกับตัวเองอะค่ะแล้วก็พอได้เรียนก็ชอบเพราะว่าเราได้พูดกับเจ้าของภาษาจริงๆอะค่ะเราจะรู้สำเนียงเขาเวลาที่เราไปสอบ ก็ examiner เขาพูดมาสำเนียงเขาก็จะคล้ายกับอาอาจารย์ฝรั่งที่เราติวด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถตอบได้ตรงคำถามค่ะส่วน part part อ่านก็คือจะใช้เทคนิคของอาจารย์โอก็คือจะเป็นเหมือนหา keyword หา keyword แล้วก็จะหา synonym เราก็จะเจอคำตอบ ก็คือคำตอบอยู่ใน passage เลยแค่เราต้องหา keyword ให้เจอแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ส่วน part อ่า part ฟัง part ฟังก็อาจารย์อ่านแนะนำดีมากเลยก็คือว่า ให้ให้ฝึก part หนึ่งกับ part สองเยอะๆ เพราะว่า part หนึ่งกับ part สองเป็น part ที่สามารถเก็บคะแนนได้ง่ายมาก ซึ่งหนูก็เชื่อเชื่ออาจารย์อาหนูก็ไปฝึก part หนึ่งกับ part สองเยอะกว่า แต่ part สามกับ part สี่ก็ฝึกฝึกว่าฝึกแต่ว่าฝึกน้อยกว่า part หนึ่ง part สองแบบเนี้ยค่ะ ใช่หนูคิดว่าตอนที่ไปสอบก็คือหนูลงศูนย์สอบที่พิษณุโลกใช่ไหมคะก็คือว่า พี่เขาก็ดูแลดีที่ที่เป็น IELTS นะคะแต่ก็ตอนสอบก็คือไม่กังวลพยายามแบบมีสติให้มากที่สุดอะค่ะใช่ถ้าเรามีสติก็คือทุกอย่างจะลื่นไหลเลยใช่ค่ะ อยากให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยที่ที่เขาแบบว่าสอบอ่า TOEIC หรือว่า TOEFL หลายรอบแล้วแล้วก็ยังไม่ผ่านสักทีก็คือหันมาสอบ IELTS ดีกว่าเพราะมันรอบเดียวจบจริงๆอันนี้การันตีเลยเพราะว่าตอนแรกหนูไม่เชื่อเลยว่ารอบเดียวจะจบแต่ก็คือรอบเดียวจบจริงๆแล้วก็ เหมือนพอสอบพอรู้ผลสอบอะค่ะว่าเหมือนผ่านแล้วก็คือมันผ่านเกินคาดมากเลยก็คือแบบ ดีใจคือร้องไห้เลยวันนั้นใช่แบบดีใจแล้วคือตอนนี้เหลือเวลาฝึกสอนอีกสาม สามเดือนแล้วก็เรามีเวลาว่างเลยแบบชิลเลยอะค่ะ แบบเราไปทำอย่างอื่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งเครียดกับอาภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ